รื้อสวนผักหมดแล้วจ้า นี่เขาเอาตึกเขาเอาต้นไม้ออกให้ เอาร่มต้นไม้ต้นนี้ออก อืม อ๋อจะทำสวนตรงนี้สวยๆเนาะ รื้อแล้วจ้านี่ปลูกพริก ปลูกโน่นนี่นั่น เดี๋ยวจะเอาสตรอเบอรี่นี่ออก เอาที่ปลูกพริกดีกว่า นะคะ นี่ค่ะ เอาออกแล้วนี่ดอกไม้มาแล้ว นู่นของชาวบ้านเขา เขาใส่ดินไม่เหมือนเรา เรากรุอันนี้เราดินเราก็อยู่ได้ทุกปีเนาะ นี่ของบักแขกตาแตกมัน ของฉัน เอาออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเอาแผ่นเหล็กเนี่ยไปทิ้ง อืมเนี่ย เห็นไหม ฮะ เนี่ย เดี๋ยวจะมาทำดินใหม่ ไม่มีใครทำได้เราทำได้เราทำดินใหม่ นะคะ นี่ของบักแขกมัน นี่ก็ของบักแขกมัน ฝรั่งเขาก็เริ่มแล้วฮะ เขาก็เริ่มแล้ว เขาทำแล้วนี่ของบักแขกมัน นี่ก็ของบักแขกมัน นี่ของฝรั่งฮะ นี่ของฝรั่งฮะ นี่ของฝรั่งบ้านเรา เราทำให้ปีที่แล้ว มะเขือเทศ ฝรั่งเขาก็เริ่มรื้อแล้ว เริ่มรื้อแล้วแต่ทำไม่สวย สวนผักจ้า นี่ก็ต้นไม้ออกให้ดีจังเลย เพื่อนอ๋อ ให้ดู มันจะมีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ใช่ไหม ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เข้าออก ดีจังเลย อืม ตึกเข้าออกตรงนี้ก็จะมี คอนเสิร์ตของฝรั่งไง ฮะเข้าออกแล้ว เนี่ยสวนผักเรา นะคะ อาจจะวางได้อีกแถวหนึ่ง ไม่แน่ แต่เราพอแล้วเรามี เรามีหนึ่ง หนึ่งไม่นับกระป๋องหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกมีเจ็ดกระทง พอแล้วจ้ะ นะคะ รื้อหมดแล้วเดี๋ยวจะเอานี้ไปทิ้ง แผ่นเหล็กนี้ไปทิ้งเอาโต๊ะนี้ออก จะได้สวยๆ ดอกไม้มาแล้วเห็นไหม มาแล้ว ไว้ก่อน ขยะไปทิ้งแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาเอาเนี่ย เอากรรไกรมาถลกอันนี้ออก เอาสตรอเบอรี่ออกหรือเอาไว้ยังไม่รู้ ปลูกพริกดีกว่า สตรอเบอรี่ก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ กระต่ายกินหมด ให้ดูบรรยากาศ มันเมอร์สวีเดน วันนี้ วันนี้วันที่เก้า ที่เก้ามีนา เสาร์ที่เก้ามีนา เสาร์ที่เก้ามีนา โอเค บายบาย เจอกันใหม่ บายบายจ้ะ